ต้องบอกเลยว่าทำเอายิ่งโดนวิจารณ์หนักกว่าเดิมเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ทางด้านของบอสพอล CEO ใหญ่แห่ง ดิไอคอน Group นะครับได้ออกมาพูดคุยในรายการโหนกระแสเปิดใจถึงประเด็นดราม่าเกี่ยวกับผู้เสียหายที่ออกมาเรียกร้องกันเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งช่วงหนึ่งของรายการนะครับบอสพอลนะก็ได้มีการบอกว่าตนเองนั้นไม่เคยทราบว่ามีคนเสียชีวิตแม้จะเคยรู้ว่ามีผู้เสียหายที่ร้องเรียนผ่าน ดิไอคอน Help ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการร้องเรียนของผู้ที่มีปัญหาในการทำธุรกิจเรื่องเล็กๆน้อยๆรวมทั้งเรื่องใหญ่ที่อยากจะร้องเรียนเราแต่การร้องเรียนว่ามีคนเสียชีวิตเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ไม่เคยทราบมาก่อนถ้าตนทราบคงจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นพร้อมกับได้ขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณที่นี้ด้วย และนอกจากนี้นะครับบอสพอลก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าการช่วยต้องให้เหมาะสมกับทุกๆคนต้องดูว่ากลุ่มไหนเสียหายมากน้อยแค่ไหนกลุ่มไหนเร่งด่วนต้องลำดับการทำงานตรงนี้แต่ในภาพใหญ่ผมพูดได้คำเดียวว่าผมจะรับผิดชอบให้เต็มที่ที่สุดจนกว่าผมจะไม่มีอะไรเหลือหรือว่าผมจะตายไปผมเตรียมที่จะทำทุกอย่างที่จะช่วยทุกคนบรรเทาความเสียหายและยุติธรรมสำหรับทุกคนภายใต้กฎหมายด้วยผมยืนยันว่าจะช่วยจนกว่าบาทสุดท้ายถ้าหมดแล้วให้ผมไปทำงานอะไรมาช่วยผมก็ยอมยืนยันว่าจะช่วยจนวินาทีสุดท้ายแม้อาจจะโดนฝากขังเชื่อว่ารัฐจะมีวิธีจัดการ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยนะครับก็ได้ถามกลับไปว่าคุณพูดเหมือนว่าคุณจะยอมแพ้แล้วนะก่อนที่ทางด้านของบอสพอลนะครับจะตอบกลับไปว่าผมยอมแพ้ตั้งแต่ก่อนมาออกรายการแล้วครับผมไม่รู้ว่าผมสู้กับอะไรด้วยซ้ำผมยอมแพ้ครับผมยอมแล้วครับก่อนที่เจ้าตัวนะครับจะทำการยกมือไหว้แล้วก็ร้องไห้ปล่อยโฮออกมากลางรายการโหนกระแสเลยทีเดียวครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์